New Yaris Best Buddy สปอร์ตคู่ใจไปไหนไปกัน
นี่เรามาอยู่อะไรกันกลางป่ากลางเขาครับเนี่ยคุณ
เขาพาคุณมาส่งไงเทปสุดท้ายแล้ววันนี้เทปที่สิบสามแล้วนะ
ใช่ฮะนี่คือ
พาสุดท้ายแล้ว
น้องทีม Best Buddy ก็ทีมแก๊งสุดท้ายแล้วด้วย
ใช่แล้วฮะตอนนี้ใครที่พลาดไปก็อดนะฮะแต่ยังสามารถร่วมสนุกกับใน
อ่ะฮะ
Facebook ได้
ก็เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช yaris society นะครับผม เห็นน้องฮะส่งอีเมลมาบอกว่าอยากจะมา Flight of the Gibbon ครับผมมึงเคยเล่นปะคือจริงๆพวกเราอ่ะ
ทำมาหมดทุกอย่างเลยนะ
มันง่ายมากเราไม่ต้องการแบบเหมือนกับว่าพวกอะไรที่ safety เลยจริงๆมีสลิงปุ๊บเราแบบมือปั๊บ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 อย่างนี้ได้เลยนะ
คุณชินไง
ยังไง
เป็นชะนีอ่ะ
ไม่ถึงผมไม่ใช่นี่แต่คุณอ่ะเป็นอูรังอูตังไงดูจากหน้าก็รู้แล้ว
ของคุณก็ผมว่าเป็นชิมแปนซีจะดีกว่า
โอ้ยพอแล้วผมไม่อยากคุยกับคุณละ
อ่ะเอาน้องมาเลยดีกว่า
อ่ะน้องๆน้องๆน้องๆทำกิจกรรมอยู่ไหนครับมาเลยอ่ะเผ่าซูลูหรือเปล่า <laughs> โอ้สามสาวเลยนะครับ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรกันบ้างครับ
อ่ะ
ชื่อจ๊ะจ๋าค่ะ
โอเควันนี้น้องส่งอีเมลมาบอกว่าอยากจะทำกิจกรรมอะไรครับ
โอเค
เป็นชะนี
ไม่ใช่ที่เราได้นี่
อยากไปเล่นอันนี้ใช่ไหม
<laughs> ได้อีเมลนี่ Flight of the Gibbon ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำความรู้จักกันมากขึ้นในรถดีกว่าโอเคครับอ่ะขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
โอเค ทำไมถึงเลือกกิจกรรมนี้มามามาทำฮะ
อยากแสดงตัวตนนะคะพี่ว่าเป็นแบบพวกลิงเป็นชะนีเลย
ฮะ
ขอแสดงจิตวิญญาณของผู้หญิงออกมาเต็มๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ไม่คือ
อยากเป็นชะนีอย่างเงี้ยเหรอ
หนูมีสองร่างอะพี่
หืม
ร่างอะไรบ้าง
ถ้าแบบวันไหนพระจันทร์เต็มดวงเนี้ยหนูก็มาเป็นลิงเป็นชะนีเงี้ยค่ะ
โอ้ยเขามีแต่เปลี่ยนเป็นหมาป่า
ไม่เป็นมัน
<laughs> หนูพันธุ์ใหม่พี่
อันนี้ของพี่โยก็พันใหม่นะพันทาง
ปกติชอบกิจกรรมผาดโผนอย่างนี้อยู่แล้ว
ชอบค่ะ เท่ดี
ชอบชอบความเสียวชอบความเสี่ยงสูง
ชอบความสูง
ชอบความสูงเหมือนตัวเองอะค่ะ เป็นคนสูงมาก
สูงจากพื้นมาสิบเซนนะฮะเมื่อกี้เห็นมีพ่อแม่ไปดูที่กองถ่ายใช่ไหมฮะแล้วเป็นพ่อใครแม่ใครครับ
พ่อแม่หนูเองค่ะพี่ พอดีแบบลูกสาวเขาสวยมากอะพี่ เขาต้องตามมาดู
ฮะ
ไม่พ่อแม่กลัวไงกลัวไม่กลับ
กลัวไป กลัวกลัวไม่กลับ
ไม่ใช่ความจริงอะนะ ความจริงมันคือหนูสวยไงพี่
แต่นี่ New Yaris เขาดีเนาะคือแบบเหมือนว่าจะขับพื้นขึ้นเขาแบบขึ้นเนินอะไรเงี้ยก็เอาอยู่นะ
อ่า
Where are we <laughs> ลงมามาครับ
ถึงแล้วนะฮะเขาเขียวของเรา
รู้นะฮะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะไปเล่น Flight of the Gibbon แล้วนะครับอยากจะ
ใช่
ปีนป่ายโหนตัวลงมาแต่ก็คือว่าเรายังไม่ให้เล่นง่ายๆเพราะว่าเรามีกติกาอยู่ว่าอะไรครับต้องมีภารกิจใช่ไหม
ห้อยโหน ใช่ภารกิจอย่างแรกนะฮะที่น้องต้องทำคือหาตั๋วไปเล่นฮะแต่โดยที่ตั๋วจะอยู่ในในในรถแล้ว
นี่ตั๋วอยู่ในรถคันนี้เลยครับแต่ว่า
อ่าแต่กุญแจไม่มี
กุญแจไม่มีเราเอากุญแจไปซ่อนอยู่ในเขาเขียวนี่แหละไม่รู้ว่าจะอยู่ในปากของวัวตัวไหนอะไรอย่างนี้หรือเปล่ากระสู้กูปีกระมั่งเอ๊ะ
ไปหามา ถูกต้องฮะ มีตัวหนึ่งมีแรดอยู่เนี่ยฮะ
อันนี้คุณชี้น้องเหรอ
อ้าว
อ่ะ
ผมชี้คุณเลย
เอาเป็นว่ารู้กติกาแล้วใช่ไหมฮะหากุญแจมาให้ได้
โอเค
ถ้าหากุญแจไม่ได้ตกเย็นเกินไปอดเล่นไม่รู้ด้วยนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจแรกกันเลยฮะ
โอเค ไปเลยครับ
ว้าว
อ่าลงมาเลยลงมาเลยเป็นไงเจอไหมครับ
ลงมาเลย
นี่ค่ะ
กุญแจ
เจอค่ะ
อ่า
นั่นมันกุญแจล็อกเกอร์อะไรหรือเปล่าเอาไม่ใช่อันนี้กุญแจ
ไม่ใช่จะรถ
New Yaris อ่ะได้กุญแจละทีนี้บัตรอยู่ข้างในรถครับผมไปไปเอามาเลย อ่าได้บัตรมาแล้วนะฮะ Flight of the Gibbon นะครับผม
สองใบไปแค่สองคนพอนะฮะ
ใช่ไปกันสองคนนะฮะ
อีกคนขี่คอไป
ไปนี่เล่นได้จริงๆ ใช่แล้วครับผมอ่ะถ้างั้นอย่ารอช้าเลยแล้วกันนะตอนนี้เราไปห้อยโหน Flight of the Gibbon กันเลยดีกว่าครับไปเลยครับ อ่ะแล้วครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ Flight of the Gibbon นะครับผมที่สวนสัตว์เขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับผม
ผมนึกว่าอยู่เชฟกระทะเหล็กฮะ
ไม่ใช่คุณอ่ะถามน้องๆก่อนเรากำลังจะไปโหนตัวแล้วนะฮะ
จะได้กลับสู่ป่าแล้วไง
ตื่นเต้น
ใช่
ได้กลับบ้าน
คือเขาบอกว่าที่นี่มีทริคนะตอนที่อยู่ตรงกลางสลิงอะฮะให้ปลดสายสลิงออกแล้วก็ลงไปเลย
ก็ลงกลับบ้านพอดี
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเลยดีกว่าฮะเดี๋ยวเราไปโหนสลิงเล่นกันเลยดีกว่า
ครับ อ่ะแล้วตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ความสูงประมาณสี่สิบเมตรนะฮะแล้วเรากำลังจะเริ่มเล่นกันแล้วครับ
อ่า
โอ้ แล้วแล้วก็จบลงแล้วนะฮะ กับกิจกรรมสุดท้ายเลยกิจกรรมที่ สิบสาม นะครับผม Flight of the Gibbon นะ
ใช่ฮะ เรียกได้ว่าปล่อยอ่าคนสู่ป่า
ปล่อยชะนีสู่ป่าเลยฮะ
ปล่อยชะนีสู่ป่าให้ไปซ้อม
<laughs> อ่ะ ถามน้องๆบ้างดีกว่าครับผมว่าน้องๆรู้สึกยังไงบ้างที่แบบเหมือนกับว่าเออหลังจากที่เล่นเสร็จแล้ว
อ่ะ
สนุกมากค่ะ ก็เหมือนฝันเป็นจริงได้เป็นชะนี
<laughs> อันนั้นไม่ใช่ความฝันฮะอันนั้นคือความจริงแล้วฮะที่ได้เป็นชะนีเนี่ยฮะ
ได้ห้อยตัวลงมาโหนตัวมาสนุก
ดีดี ใช่ ก็คือแบบเป็นกิจกรรมใหม่ที่ตอนนี้คนกำลังฮิตมากเลยนะฮะกับ Fly of the Gibbons นะฮะ
คือน้องเขาแบบเหมือนกับว่าอยากจะทำอาชีพชะนีให้ถูกไงคือแบบการโหนจากกิ่งหนึ่งไปกิ่งหนึ่งไง
ชำนาญแล้วค่ะ
เออ อ่าให้ให้พูดความในใจถึง New Yaris หน่อยละกันนะครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ New Yaris ค่ะที่ได้มาทำกิจกรรมดีๆ สนุกๆ อย่างนี้ค่ะ
อ่ะวิธีการร่วมเล่นเกมกับ Facebook ครับเพชร
ยังเหมือนเดิมนะฮะก็เข้าไปที่ facebook dot com slash yaris society นะฮะก็ไปเล่นร่วมสนุกนะฮะแล้วก็มีของรางวัลมูลค่ากว่า สามแสน บาทเลยนะ
ใกล้แล้วนะที่จะประกาศผลนะครับผมยังไงก็ต้องรีบนะครับผมใครนะครับที่ชอบทีมไหนนะก็สามารถเข้าไปกดโหวตให้กับทีมนั้นได้นะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่เพราะว่านี่เป็นทีมสุดท้าย สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ สนุกกับพวกเราไหมคะ กับกิจกรรม Flight of the Gibbon วันนี้ค่ะ
ก็ถ้าสนุกนะคะช่วยกันโหวตให้ทีมเราด้วยนะคะ